อาวี่ขาหนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
หญิงใส่บอลเด็กหญิงปุณวดีสายบอลเนนนาวี
เด็กหญิงปุณณวดี น้องไอรีน
น้องไอน
วันนี้จะมาทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องอะไรคะ สีเต้นระบำค่ะ
บัมค่ะ
มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
นมไป อันนี้
สีผสมอาหาร
อ่าน
มีจาน
จ้า
มีจาน
มีอะไรคะน้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน ไปเริ่มกันเลย
โอเคเริ่มเลยค่
เอาใส่นม
เอานม
ะ เอานมเทลงค่ะ
ให้หมดเหรอ
หมดเลยครับ
เหรอ
ของหนูมัน <laughs> อาจจะได้เยอะกว่าเอาพี่
เอาเหรียญหมดแล้ว
ของอาวี่ยังไม่หมดไอทิวจะเอาสีฟ้าเรา
สีแดงก่อน
ดูดยังไงมันดูดยาก
ทิวช่วยน้องหน่อย
ให้หนู
นี่ไม่ต้องเอาเยอะนะคะ
โอ้ยหนู
พอแล้วค่ะ
เอาไปวิ่ง
พอแล้วพี่ทิว
ไอจุด
ปล่อย พอแล้วค่ะ
โอ้ยอันแดงอ่ะ โอ้ย
อันนี้มัน
ตรงนี้ค่ะลูก
ไม่หยดลงมาเหมือนของวี่อ่ะ
พอแล้วพี่ทิว
นี่ก็เหมือนดอกไม้เลย
อ้าว
โอเคยังโอเค
จุ่ม
เสร็จแล้วมาจุ่มน้ำยาล้างจาน
ให้มันเยอะๆลูกพี่ทิวเยอะๆ
เฮ้ยมันไปแล้ว
เยอะๆแบบนี้
ว้าว
ว้าว
ใครใส่เยอะมันก็จะไปเยอะ
ว้าวว้า ว
แม่มันคือไม่ไปอ่ะของพี่
มันไปอยู่มันไปอยู่
กำลังไปแล้วไอริน
มันไปอยู่
ไอรินของหนู
ว้าว ว้าวของหนู ว้าวของหนู
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ กิจกรรมอะไรคะ
ขี่เล่นกระบำ
สีเต้นระบำค่ะ
มันคือไม่มาเนี่ยดู
สวยไหมว้าของพี่ทิวกำลังสวยเลย
ของวี่อ่ะ
อาวี่ว้าวกำลังเป็น
ของไอ้ที่มันเป็นสวย
สีเต้นระบำบุ้ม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 
เอามา
มันไม่เป็นแล้วของทิว
ของวี่อ่ะ
ของหนูเป็นขอดูหน่อย
สีเป็นสี
พอแล้วพี่ทิวเอาอัน
เป็นกลายเป็นสีโตแล้ว
นี้ใส่ ไม่ได้พี่ เอาอันนี้ใส่มันก็จะได้แล้วลูก มันก็จะเต้น
อุ้ยเป็นสีแดง
เดี๋ยวมีสีฟ้าหน่อย
ไอวี่ของหนูกำลังเต้นดึงดึงดึงเลยค่ะ
ว้าว
เอาของพี่เขา
โอ้
อุ้ยไอรินดูสิ
เป็นสีแดงแล้ว
มันเป็นสีเขียว
ว้าว ว้าว สวยจังเลย สวยไหมคะ
สวยค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย
กดไลค์